สวัสดีครับผมคนดูตอนนี้ก็อยู่ผมเองก็ช่องน้องผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Roblox map Blue Lock Rivals นะครับผม มีสไตล์ใหม่เข้ามาแล้วคือคนดูก็คือฮิโยริเดี๋ยวผมจะมาเอานางกลับมาทีหลังนะคนดูไปคนดู ไปดู skill กันเลยไป let's go มาคนดูมารีวิว skill ที่ใช้กับศัตรูก่อนเลยคนดูอ้าวค้าง คนดูผมค้างอ่ะ การล็อกหลบนะคนดูมันเป็นการล็อกหลบ โอเคมาคนดูเดี๋ยวรอเพื่อนมาเลยกัน let's go มาคนดู ผมจะรีวิวแค่สอง skill นะ เออคนดู อันนี้จะเป็นการส่งแบบสวยงามนะคนดู การส่งแบบสวยงาม แต่อย่าเล็งไกลเกินคนดู ไปดูตอนตื่นขึ้นกันเลยคนดู let's go มาแล้วคนดู skill ผมตื่นขึ้นมา เหมือนในอนิเมะเลยคนดู อันนี้อะไรอ่ะ ส่งเหรอ ใช่ไหมส่งไหมอุ้ย ส่งแบบอนิเมะอุ้ย ส่งโคตรตรงอะคนดู อ่ะ อาจจะมารีวิวแค่สามท่านี้แหละครับคนดูเอาละครับคนดู คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้กันนะครับผม สวัสดีครับ